นักชกฝ่ายน้ำเงินนี่ดูจากชื่อจริงนี่เรียกว่าเก๋ไก๋เหลือเกินครับทางด้านแลมโบ้ต่อเพชรตะวันนักชกวัยสิบเก้าปีจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแกมีชื่อจริงว่านายเป๊ปซี่จันทรินครับ แลมโบ้ต่อเพชรตะวัน ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อเพชรตะวันครับที่จังหวัดพิษณุโลก ส่วนมุมแดงครับก้องนำชัยสิงห์วังชาวัยเบญจเพสครับปีนี้อายุยี่สิบห้าปีจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์มีชื่อจริงว่านายกิติก้องชัยสุวรรณครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์วังชาที่จังหวัดสมุทรสาคร
มาครับเริ่มต้นกันเลย
คู่นี้ก็ถือว่ากระพริบตาไม่ได้เหมือนกันครับ แดงนี่หนักทุกลูกส่วนน้ำเงินนี่อึดเต็มพิกัดครับ
ชื่อแรมโบ้เนี่ยถ้าเป็นมวยฝีมือเนี่ยผมไม่เชื่อเลยนะครับ
โอ้ต้องไล่ไปตั้งชื่อใหม่นะครับเสียสถาบันครับ
ผิดยี่ห้อผิดสถาบันครับแรมโบ้ แรมโบ้แต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นพิมพ์พิมพ์นิยมเลยครับ
ถ้าแลมโบ้แล้วเป็นชื่อเป็นมวยถอยนี่ต้องแสดงว่าตั้งประชดแล้วครับ
เอาละครับ โอ้โหนี่ครับหมัดหนึ่งสอง ของทางด้านแรมโบ้ครับ เดินหน้าพยายามจะเสียบด้วยซ้ายก้องนำชัย นี่ครับ พยายามจะเกาะในแต่ว่ายังตีไม่ได้
แลมโบ้เดินไปชิดติดถึงตัวตั้งต้นเกมครับเพราะว่ารู้กิตติศัพท์ของก้องนำชัยเป็นอย่างดีนี่ครับยอดมวยสองแบบครับพลังหมัดนี่หนักทั้งซ้ายทั้งขวาเผลอเมื่อไหร่นี่เช็คบินได้ตลอด
ก้องนำชัยเนี่ยเป็นคู่ปรับเก่านะครับของทางด้านบูลลี่อีชามครับนักชกจากโมร็อกโก ซัดกันมาสองครั้งได้เลือดถึงสองครั้ง เอาละครับขยับเสียบด้วยซ้ายครับก้องนำชัย
แลมโบ้ก็เดินจี้ถึงตัวตลอดครับเอาละครับอยู่ห่างไม่ได้ครับประสบการณ์จังหวะการผ่านมวยเป็นรองครับ อยู่ใกล้ๆหาจังหวะหาแรงปะทะให้เกิดประโยชน์
เอาละครับ ขยับเข้ามา กรรมการต้องเบรกเกมครับ เตือนทั้งคู่เลยครับ เอาละครับ ขยับพุ่งเข้ามาใหม่เสียบด้วยขวา ตั้งไว้กดไว้พยายามจะเขี่ยล่างวางด้วยแข้งซ้ายอู้นี่ครับ มาแล้วครับแรมโบ้ของจริงต้องแบบนี้ครับ
นี่แหละครับซ้ายขวามาครับแล้วล้วงลำตัวแล้วขึ้นบนตลอดก็เอาละครับ ก็นำชัยไม่สนใจมีบวกศอกมาสู้อ่าเราดูว่าจะจะแตกหรือจะหลับก่อนครับเอาละครับแลมโบ้เดินอีกทีหนึ่งก็นำชัยหาจังหวะเอาคืนก่อนในไล่แขนเอาไว้
เอาละครับเสียบซ้าย ก้องนำชัยพยายามจะฮึดสู้ในครับแรมโบ้แทงเข้ามาเสียบยัดเข้าไปเอาใส่เหลี่ยมแล้วตีตามเลยครับทางด้านก้องนำชัยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไปปล่อยให้รุ่นน้องทะลวงอยู่นานครับต้องเอาคืน
รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่นะครับไฟนี้ พยายามหวดแข้งขวาโต้เอาไว้แม่หยุดไม่อยู่ครับทางด้านก้องนำชัยแลมโบ้เดินตลอดครับมีแข้งซ้ายเติมมาเรื่อย
นี่ไม่ใช่ซิลเวสเตอร์สตาโลนนะครับ โอ้นี่คือแรมโบ้ครับ นักชกไทยครับแต่โอ้ลีลาละไม้แรมโบ้จากภาพยนตร์จริงๆครับ เอาละครับคำไหวเสียบด้วยขวา พยายามจะขวางหน้าฟันด้วยศอกซ้ายครับนี่แหละครับมาอีกแล้วครับ เล่นกันหนักๆเจ็บๆแบบนี้อีกแล้วครับ
เล่นเจ็บๆไม่พอครับยังมีศอกคอยเสริมอีกแม่หวังจะเอาทั้งน็อกทั้งแตกหรือเปล่าครับวันนี้แลมโบ้
แม่ฟันคืนไปได้ครับก้องนำชัยเอาละครับโดนไปเหมือนกันครับ ฟันด้วยศอกขวากระโจนเข้ามาเอาละครับแรมโบ้ ยืนห่างไม่ได้ครับจะหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับพักกันแป๊บเดียว ถือว่าเป็นการใช้กรรมสิทธิ์ชื่อแรมโบ้แล้วก็ไม่มีผิดหวังเลยครับ โอ้แกเดินบู๊เดินบุก ตามสไตล์แล้วครับของคนชื่อแรมโบ้ โอ้โห ไม่รู้ว่าชื่นชอบที่ใช้ชื่อแรมโบ้เนี่ยเพราะว่าชื่นชอบหนังภาพยนตร์แรมโบ้ที่ซิลเวสเตอร์สตาโลนแสดงหรือเปล่าครับ ดูท่านผู้ชมครับจังหวะพุ่งเข้ามาตีแล้วฟันด้วยศอกขวาของก้องนำชัยน่ากลัวครับ ไม่ได้ปล่อยให้ทางด้านรุ่นน้องได้ใจแต่เพียงฝ่ายเดียวครับแกมีสวนเหมือนกันนะครับยกที่สองครับ
ออกมานี่ก้องนำชัยชิงเดินเข้าหาครับ พยายามลุ้นไปที่วงในแต่โดนทางด้านแลมโบ้แทงเสียบแทงสวนขึ้นมาตลอด
จะน้อยหน้าสี่คู่ก่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าชนะน็อกกันมารวดเลยครับ เหน็บด้วยขวานเติมด้วยซ้ายครับทางด้านก้องนำชัย เอาละครับไล่เข้ามาใหม่ฟันนี่แหละครับตบกาดแล้วฟันครับทางด้านก้องนำชัย
ยืนมวยนิ่งๆแล้วก็สับเลยว่าเอาละครับลงนี้ไปโดนตัดล้มลงไปลุกขึ้นมาเร็วๆครับก้องนำชัย นี่แหละครับโต้แล้วขวางเอาไว้ครับแลมโบ้เดินต่อลูกนี้ไปจูบศอกครับแหมรับบ่อยๆนี่เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็หลับครับเดี๋ยวก็เป็นเรื่องจนได้
เอาละครับ แม่แบบนี้มีเรื่องครับแต่ขาดอย่างเดียวยังไม่มีเลือดครับฟันด้วยศอกขวาบ้างครับแรมโบ้ โอ้แกฟันกันแต่ละทีเนี่ยกะเอาตายเลยครับหาครับเสียบซ้ายแรมโบ้เข็นเสียบซ้ายอีกที โอ้โหแล้วพยายามจะเติมครับก้องนำชัย
ทั้งทั้งสองฝ่ายนี่ทั้งหนักทั้งแรงครับอาวุธออกไปแต่ละทีนี่สะเทือนทั้งร่างครับ
นะครับฟันด้วยศอกขวาอีกแล้วครับแล้วโดนทุกครั้งนะครับแต่ว่าไม่แตกครับครับแก้ไขสถานการณ์ด้วยลูกหักทิ้งครับ
เหลือเชื่อครับฟันมาเรียกว่าฟันมานับครั้งไม่ถ้วนครับแต่ยังเรียกเลือดจากฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยแม้แต่แผลเดียว
นะครับหักได้ไหมหักทิ้งไปก่อนครับแรมโบ้พยายามอาศัยความสดและก็ความแข็งแรงนะครับ หักนักชกรุ่นพี่ครับ นะครับพุ่งเข้ามาอีกทีครับแรมโบ้ วงในงัดด้วยศอกซ้าย
พยายามเดินเปียดพยายามเดินชวนทะเลาะครับแลมโบ้แต่วันนี้เพชรก้องนำชัยนี่ไม่ได้มาเรียกว่ามาดีเหลือเกินครับฟิตซ้อมมาสู้เรียกว่ายังไม่หมดยังไม่ยุบง่ายๆ
เอาละครับตั้งกำแพงเอาไว้ครับ ต้องแยกออกมา ขยับถีบ ไหลเข้ามาโอ้โหศอกขวาของก้องนำชัยแล้วตีเอาเลยครับตีสองดอกแล้วครับแน่นๆครับวงในของทางด้านก้องนำชัยหลังจากฟันศอก
นี่นะครับเป็นจังหวะวินาทีทองฝังเพชรของก้องนำชัยครับ นำมวยประสบการณ์สูงนี่หาจังหวะนิดเดียวครับรอคู่ต่อสู้เพียงพล้ำนี่มีจังหวะฉายโชว์กรรมการครับ
อ่าครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยังมองไม่ออกครับ สถานการณ์แบบนี้ที่ลำล้นแผ่นดินมา ดึงตัวหลบไม่ทันครับทางด้านแรมโบ้เอาละครับหัวร้อนเลยครับฟันด้วยศอกซ้ายเข้ามาแล้วหัก โอ้จับกบไปครับทางด้านก้องนำชัยเอาละครับ ไปเล่นรุ่นน้องซะหัวร้อนแบบนี้เดี๋ยวมีปัญหาแน่ครับ
นี่นะครับ เรียกว่าลูกที่โดนนี่อาจจะไม่เจ็บครับแต่มีเขินเล็กน้อยครับทางด้านแลมโบ้แหมมาสับศอกแบบนี้ได้ยังไงครับเอาแล้วครับ
ฟันด้วยศอกซ้าย ฟันด้วยศอกขวา จับมัดใน ท่านผู้ชมครับเอาละครับ โอ้เล่นกันเจ็บเจ็บแรงแรงแต่ว่ายังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับ ตีด้วยซ้ายครับก้องนำชัยแลมโบ้คืนครับหมดยกที่สอง เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมและติดตามกันต่อครับ โอ้โหนี่คือคู่สำคัญครับที่ผมได้กล่าวกับท่านผู้ชมว่าห้ามพลาดเลยครับ คู่ไฮไลท์ของรายการในรุ่นพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมระหว่างก้องนำชัยสิงห์วังชาในมุมแดงนักชกรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบห้า ปีกับแรมโบ้ต่อเพชรตะวัน นักชกรุ่นน้องวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับ ดูครับจังหวะล็อกแล้วตีครับพาเข้าเชือกแล้วเติมเลยครับทางด้านก้องนำชัยแล้วนี่ครับโอ้โหจังหวะฮิรันม้วนแผ่นดินครับหรือว่าศอกกลับครับ ดึงไม่พ้นครับแรมโบ้ เอาละครับ ลูกเล่นแพรวๆครับทางด้านก้องนำชัยจอมเก๋าครับเอาละครับยกสุดท้าย
ครับยกนี้นี่รอช้าไม่ได้ครับแลมโบ้เดินมาชิดติดในก้องนำชัยก็ไม่ยอมครับอ่าแล้วครับแหม่ไปโดนตัดล้มอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรครับ
นะครับขยับเข้ามาโดนศอกซ้ายเล่นงานก่อนครับแล้วเสียบ ก้องนำชัยตีด้วยขวาพยายามจะทะเลาะที่วงในแล้วโดนซ้ายของทางด้านแรมโบ้ครับ อ้าวมาแต่นี่ครับพอโดนทางด้านก้องนำชัยก็พยายามจะขวางหน้าเอาคืน
นี่แหละครับเดินอีกครับก้องนำชัยเดินแล้วเสียบซ้ายมาครับซ้ายอีกสองสามเมตรซ้ายตามมาเป็นชุดครับเข่าซ้ายของก้องนำชัย
เอาเลยครับแล้วฟันด้วยศอกขวาเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้โหจังหวะฉายครับ หล่อเลยครับชุดนี้ของก้องนำชัยอ้าวโอ้ยโดนศอกขวาเข้าท้ายทอยแล้วตามมาไล่ตามผลงานเข้ามาครับทางด้านก้องนำชัย
นี่นะครับจังหวะได้เปรียบต้องต้องรีบขย้ำครับก้องนำชัยไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไป
โอ้โหดูแกฟันครับอุ้ยแต่ยอมรับหัวจิตหัวใจจริงๆว่าแกทนจริงๆครับแรมโบ้
โอ้นี่นะครับโดนไปเยอะแต่ยังทนไหวครับแหมถ้าเป็นเราเราท่านท่านนี่หล่นตั้งแต่ลูกแรกแล้วครับ
แม่แค่ง้างมาผมก็ทิ้งตัวเลยครับเอาละครับแต่แรมโบ้แกทนครับเสียบมาตีคืน โอ้โหนี่ครับยังไม่ยอมครับ
ยอมไม่ได้ครับศักดิ์ศรีบนสังเวียนเนี่ยเรียกว่าเท่าเทียมกันแพ้ชนะต้องสู้กันยันดีกาครับ
เอาละครับกรรมการเบรกเกมเตือนครับอย่าเกี่ยวเชือก
เอาละครับผิดกติกาครับลูกนี้ต้องสู้กันแฟร์ๆครับเอาละครับลูกนี้มาสับศอกมาก็แบบนี้เอาไปโดนหักล้มโอ้ได้คนละชุดครับ
โอ้โหนี่ครับการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ยังดีอยู่ครับแรมโบ้โดยเฉพาะหลักเหลี่ยมครับก้องนำชัยรัดไว้พุ่งเข้ามาตีตี เอาละครับเอาละครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมครับ เหลือประมาณหนึ่งนาทีเศษๆครับโอ้ยแกโหนตีอีกแล้วครับ
กลัวกรรมการมองไม่เห็นครับแต่จังหวะโหนี่มันก็หมิ่นเมครับโอ้ยเอาลูกนี้หินอันม้วนเพชรนะครับโดนเต็มปลายคางเหมือนกันทางด้านก้องนำชัย
เอาละครับแรมโบ้โดนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ก้องนำชัยเล่นงานฐานล่างพุ่งเข้ามาเสียบตีด้วยซ้าย เอาละครับแรมโบ้คืนแม่ต้องโต้ครับโดนแล้วต้องเถียงครับไม่ได้ครับ ยังไม่ยอมครับเอาละครับขยับเข้ามาใหม่ครับก้องนำชัยเสียบซ้าย กระชากมาแทง เอาละครับก้องนำชัยขยับ กระแทกซ้ายวัดระยะมา ฟันด้วยศอกขวาอีกครั้งครับ โอ้โหโถมมาทั้งตัวครับพี่น้อยครับ
ลอยตัวฟันลูกนี้แม่กเอาถึงตายหรือเปล่าครับทางด้านก้องนำชัยโดนเมื่อไหร่นี่สลบเมื่อนั้นครับแต่ยังคลำเป้าไม่เจอแลมโบ้เดินเข้าไปหากระโจนเขาลอยตามเอาละครับเล่นขึ้นมาในในช่วงปลายยกสุดท้าย
เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงปลายยกครับ โอ้โหยังมีลูกฮึดกันตลอดและต่อเนื่องครับเสียบขวาเติมซ้ายแล้วไปเสียหลักล้มลงเองครับทางด้านก้องนำชัย
เอาละครับเข่าอ่อนครับ
โอ้
<laughs> ต้องดูต่อครับ
จังหวะประทะครับแล้วก็ครบสามยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่ห้าของรายการครับเป็นคู่แรกที่ครบสามยกครับ โอ้แล้วเป็นคู่ที่ดูเดือดจริงๆในรุ่นพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมระหว่างทางด้านก้องนำชัยสิงห์วังชานักชกรุ่นพี่ในมุมแดงครับ กับทางด้านแรมโบ้ต่อเพชรตะวัน ดูภาพช้าครับ นี่ครับจังหวะฟันมาแต่ละครั้งแต่ละทีของทางด้านแรมโบ้ครับทางด้านเป็นทางด้านก้องนำชัยครับโอ้โหโดนท้ายทอยบ้างโดนหน้าบ้างครับแต่ว่าไม่สะเทือนเลยครับแรมโบ้ นี่ครับจังหวะฟันเข้ามาก่อนเข้าท้ายทอยเสียอาการหน่อยครับแล้วพุ่งเข้ามาอีกทีแล้วเติมไปที่วงในครับก้องนำชัย โอ้โหดูแกฟันท่านผู้ชมไม่ใช้ stand-in นะครับ โดนจังๆโดนชัดๆครับ แล้วนี่ครับอีกจังหวะหนึ่งครับฮิรันม้วนแผ่นดินโอ้ช็อตสวยๆมากมายครับก้องนำชัยในวันนี้เอาเลยครับท่านผู้ชมผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกครับ ช่วงนี้เราเป็นลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
Fighter for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับรางวัล Fighter ไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ วันนี้เวลายังเหลืออยู่ครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน เดี๋ยวเราแถมมวยมันให้ชมอีกหนึ่งคู่ Don't change the channel. We will come back after the break. This is Muay Thai Fighter.